มายัง สบายแล้วเสียงเจาะปูน มาไม่เป็นไรกล้องเราตัดเสียงอยู่วะ เมื่อเช้าเป็น BT50 หน้าใหม่นะครับเพิ่งไลฟ์ไป ตอนนี้ทีมงานเรามาจอดเก็บ ตอนนี้มาไททันหน้าใหม่นะครับผม4ประตู คันสีส้มผมส่งขึ้นเทรลเลอร์ไปแล้วนะครับ4ประตูที่ผมเพิ่งไลฟ์ไปช่วงอาทิตย์ก่อน จบเรียบร้อย ลูกค้ารอรับรถที่กรุงเทพมหานครนะครับผม ฟรีดาวน์ฟรีประกันภัยชั้นหนึ่ง คันนี้จัดมาสีขาวนะครับเพิ่งเข้ามา สดๆร้อนๆเพิ่งถ่ายรูปเสร็จไปเมื่อกี้นี่เอง กันชนท้ายแต่งนะครับงานเหล็กตรงรุ่นนะครับผม หล่อๆเลยตัวรถเดิมๆนะครับไม่มีการดัดแปลงช่วงล่างใดๆทั้งสิ้นนะครับผม คันนี้เป็นตัว อ้าว คันนี้เป็นตัว GT แล้ว เมื่อกี้พี่บอก GLS คันนี้เป็นปุ่มพุชสตาร์ท เบาะหนัง เกียร์แมนนวล6 สปีดนะครับเครื่อง 2.4 หล่อๆเลย ไมล์ 69,400 กว่ากิโลไมล์น้อยมากจอแอร์ดิจิตอลนะครับผม นี่นะครับผมกุญแจ keyless นะครับผมปุ่ม push start เบาะหนังแท้จากโรงงานนะครับ ท่านใดที่กำลังมองหาอยู่นะ ถือว่าเป็นรถที่ ตอบโจทย์อีกหนึ่งคันเลยนะครับ มีบุ๊กครบ คันนี้ถ้าจำไม่ผิดก็เป็นรถมือเดียว รถมือเดียวอีกแล้ว นี่นะครับ หน้าใหม่นะครับผม เดี๋ยวจัดราคาให้แบบเร้าใจเลย พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับผมแอร์แบ็กคู่ระบบเบรก ABS เบาะหนังแท้นะครับพลาสติกบังแดดยังอยู่อยู่เลย หน้าปัดดิจิตอลนะครับ เลขไมล์ 69,458 กิโลนะครับไมล์ปัจจุบันตอนนี้นะครับผม มี auto stop ให้นะครับผม แล้วก็มีตัว traction control นะครับโหมดกันลื่นให้เรียบร้อยนะครับกระจกพับข้างไฟฟ้านะครับผม มาดูห้องเครื่องกัน ข้างนอกเสียงดังนิดนึงนะครับ มีการดัดแปลงออฟฟิศเล็กน้อย สีขาวแท้จากโรงงานเลยนะครับเอี่ยมๆห้องเครื่องใสปิ๊ง ตัว GT นะครับคันนี้ GT เกียร์ธรรมดานะครับน็อตไม่มีขยับนะครับซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับผม ไมล์ 69,000หล่อๆแบบนี้ล้อแม็กอลลอยตัวนี้แม็กตัวท็อปเนาะ เป็นขอบ18ส่วนมากรถกระบะรุ่นใหม่ถ้าเป็นตัวท็อปจะเป็นขอบ18จากโรงงานนะครับผม จัดไป 485,000 บาทพอปี 2020 นะครับไมล์ 69,000 สำหรับแฟนเพจของ iCar ผมฟรีประกันภัยชั้นหนึ่งให้เลย กันชนท้ายแต่งเรียบร้อยแม็กไลเนอร์เดิมนะครับผม แม็กไลเนอร์เดิมจากโรงงานซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะครับน็อตไม่มีขยับนะครับแม็กไลเนอร์ยังเอี่ยมๆอยู่เลยนะครับไม่มีรอยบรรทุกหนักด้วยนะ ดูช่วงล่างใสปิ๊ง หล่อมากนะครับคันนี้ แฝดมีไหน แผนกล้องแฝดอยู่นู่นนะครับ พ่อเขามาตามหาลูกชายเขาอะแฝดอยู่นู่นนะครับ นั่งรออยู่หน้าออฟฟิศ โอเคนะครับผม 485,000 บาทจัดสูงสุดได้7ปี84งวดพี่ฮันครับพี่ฮันพี่ฮัน พี่ฮันพี่ฮัน บอกอีฟดูลูกค้า คันนี้ไฟหน้า LED นะครับผมโปรเจคเตอร์ ไฟตัดหมอกตรงรุ่น ล้อแม็กอลลอยขอบ18บันไดข้างตรงรุ่นจากโรงงาน 485,000 บาทผ่อนเริ่มต้น 8,200 กว่าบาทจัดสูงสุดได้7ปี84งวดปิดดอกเบี้ยพิเศษได้ด้วยเข้าเงื่อนไขแคมเปญทุกอย่างนะครับผม รถจดทะเบียนปี 2020 นะครับผม มาดูมาตำกันได้เลยนะครับผม วันนี้ผมจัดให้แบบรัวๆเลย2คันโฉมใหม่ ขับไปไม่ต้องกลัวอีก4ปีก็ยังดูใหม่อยู่นะครับผมรถพวกนี้ เพราะว่ามันเป็นหน้าปัจจุบันเนาะหน้าปัจจุบันทั้งคู่นะครับผมตัวสำหรับ Mitsubishi Triton ตัวใหม่ล่าสุดที่อยู่ในโชว์รูม ภายในก็ยังคล้ายๆตัวนี้อยู่นะครับผมแตกต่างกันไปแค่เล็กน้อยไม่ได้แตกต่างเยอะขนาดนั้นนะครับผม เดี๋ยวพาดูรอบคันนะครับผม สวยๆเลยค่างวดเพียง 8,200 กว่าบาทนะครับผม ฟรีป.1 ให้เรียบร้อยนะครับผมกันชนท้ายแต่งนะครับผมสำหรับตัวแคปผมก็มีเข้ามานะครับถ้าลูกค้าท่านใดสนใจเดี๋ยวรอติดตามดูเนาะ เดี๋ยวเราจะคอยอัปเดตรถแบบต่อเนื่องเลยนะครับแต่วันนี้เดี๋ยวคันนี้ตอนเย็นนี้เดี๋ยวจะเอาลงเพจนะครับเดี๋ยวจะโพสต์ลงเพจให้ลูกค้านะครับผม โอเคนะครับผมก็ฝากไว้พิจารณากันด้วยคันนี้มีไฟเลี้ยวตรงกระจกนะ เบาะหนังแท้ภายในเอี่ยมมาก เปิดให้ดู ซอกเดิมตะเข็บเดิมหมดนะน็อตไม่มีขยับแม้แต่ตัวเดียวเลยคันนี้ เส้นเดิมฝาโปร่งเดิมนะครับผม โอเคนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับก็ฝากติดตามหน้าเพจไว้นะครับคันนี้เดี๋ยวผมจะโพสต์ลงเพจเย็นนี้นะครับผม สวัสดีครับผม